ก็ดูรายการคุยแซ่บShow
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ
กรุงกิ้งกรุงกิ้งกรุงกิ้ง ค่ะเมื่อกี้นี้พูดแต่ถึงเรื่องชาวโซเชียลสักนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็มีประเด็นออกมานะคะคุณผู้ชมค่ะกับทางเพจทนายนิด้าค่ะ
ค่ะ
เขาได้โพสต์ข้อความการเก็บหลักฐานเพื่อเอาผิดพวกเกรียนคีย์บอร์ดนะคะในข้อหาหมิ่นประมาทนางเอกดังแล้วก็จะมีการเรียกค่าเสียหายคนละ1 ล้านบาท
โอ้โห
เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะโดยทางเพจทนายนิด้าเนี่ยเขาได้โพสต์ประมาณว่าแฮชแท็กหมิ่นประมาทดารานะแล้วก็เป็นการเก็บหลักฐานข้อความทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะซึ่งหลายคนก็เล็งไปว่าเป็นใคร
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะงานนี้ก็มีชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยกันว่าดาราสาวคนนั้นเป็นนางเอกแต้วณฐพรนะคะเพราะว่าตั้งแต่เปิดตัวคนรู้ใจคนใหม่ไฮโซไนประไนนะคะเพิ่งมีทริปไปเที่ยวทะเลกันมาด้วย
ล่าสุดกับแก๊งเฟอร์บี้อะนะโอ้โหภาพจัดจ้านมากแต่ละคน
อือหือ ใช่ค่ะซึ่งตัวแต้วเองก็โดนต่อว่าเช้าเย็นในทุกๆรูปที่อยู่ใน IG นะคะเพราะว่าแค่ใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ
คือนางไปเที่ยวทะเลอะเนาะคุณผู้ชมคือไปเที่ยวทะเลแล้วเขาใส่ชุดว่ายน้ำ
อือหือ ก็ถูกแล้วป่ะ
แล้วก็โพสต์ภาพแต่ว่ามันก็อาจจะแบบถูกใจใครบ้างไม่ถูกใจใครบ้างเขาก็ว่ากันไปว่าเป็นคุณแต้วหรือเปล่านะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
อ่ะฮะ อือหือ
มีพิธีกรรายการรายการหนึ่งเขาออกมายืนยันแล้วนะว่ายังไงก็ไม่ใช่สาวแต้วแน่นอน
เอ๊
ซึ่งงานนี้อ้าวไม่ใช่แต้ว
แล้วจะเป็นใครอ่ะ
ชาวเน็ต ก็เลยเบนเข็มไปสิคุณตั๊กแตนค่ะมุ่งไปที่คุณแม็กซ์พิรณี
อ้าว
ซึ่งงานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนในแก๊งเหมือนกันที่ไปเที่ยวด้วยกันนะคะแล้วก็มีภาพสวีทหวานกับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์จนหลายๆคนก็พากันอิจฉาด้วย
ค่ะ ทางด้านทนายนิด้าก็มีการออกมาโพสต์ผ่าน Facebook เป็นรอบที่2นะคะสรุปใจความได้ว่าบางคนอาจจะเข้าใจไปว่าเราเลือกฟ้องแต่คนที่มีเงินแต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นค่ะไม่ได้เล็งว่ามีเงินไหมลูกความนิด้าใจดีและก็น่ารักมากๆหนูแค่อยากให้เขาสำนึกว่าสิ่งที่เขากำลังทำมันทำร้ายเขาและครอบครัวเขาขนาดไหนถ้าเกิดว่าเขาไม่แข็งแรงแล้วเขาไปฆ่าตัวตายคนจะรับผิดชอบต่อสิ่งนี้ได้ยังไงคดีนี้ปูพรมฟ้องจริงๆตอนนี้ทนายนิด้าอยู่ในสายกับเราแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณทนายนิด้าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ชมพู่คุณตั๊กแตนค่ะค่ะ
ะ
เอาล่ะถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเลยเนาะตอนนี้หลักฐานรวบรวมไปถึงไหนแล้วคะ
หลักฐานรวบรวมไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นการลงมือร่างคำฟ้องค่ะ
ตัวนางเอกสาวคนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนมาติดต่อให้เราเป็นทนายให้ด้วยตัวเองเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ได้รับการติดต่อด้วยจากน้องเองโดยตรงค่ะ
เห็นบอกว่าจะดำเนินการข้อหาหมิ่นประมาทเนี่ยคนละ1 ล้านบาทเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะดำเนินคดีอาญาข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานะคะแล้วก็ในส่วนของทางแพ่งเนี่ยเราเรียกค่าเสียหายต่อ การเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงของเรานะคะก็อยู่ที่จำนวน1 ล้านบาทต่อรายค่ะ
โอ
อื้ ม
เรื่องนี้นางเอกสาวคนนั้นเนี่ยเขามีความคิดที่จะยอมความไหมคะหรือว่าเขาตั้งใจที่จะเดินหน้าฟ้องอย่างเต็มที่เลยคะทนาย
ณตอนนี้ที่เราคุยกันกับน้องอะนะคะว่าเราปรึกษาหารือกันนะคะว่าจากการกระทำทั้งหมดตอนนี้ในแต่ละคอมเมนต์ในแต่ละต่างๆที่สร้างความปวดร้าวกับให้กับเขามาตลอดเนี่ยเขาก็ ยืนยันว่าตอนนี้ขอดำเนินคดีทุกคนที่กระทำแบบนี้จนกว่าคดีจะถึงที่สุดค่ะ
ค่ะคุณทนายนิด้าค่ะถามถึงนางเอกน้องคนนั้นหน่อยนะคะตอนนี้เขากังวลขนาดไหนหรือว่าคือก่อนหน้านี้เวลาเขาอ่านคอมเมนต์เขาโกรธมากไหมคะ
ค่ะ ถามว่าโกรธมากไหมเท่าที่คุยนะตอนที่น้องเข้ามาปรึกษาคดีเนี่ยเขาดูเขาสบายๆนะคะเหมือนกับว่าเขา
ค่ะ
คุ้นชินกับสิ่งนี้ไปแล้ว เขาจนอยู่จนเขาปล่อยวางปรับทัศนคติตัวเองจนทำใจได้ไปแล้วเพียงแต่ว่าที่เราถามว่าเอ๊ะแล้วงั้นเขามาตัดสินใจฟ้องทำไมนะตอนนี้เป็นเพราะว่า สื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยเริ่มเข้าไปแตะครอบครัวเขาจริงๆถามว่าเริ่มเพิ่งมาเริ่มไหมจริงๆมันมาตั้งนานแล้วแหละที่ไปก้าวล่วงถึงบุพการีเขา
อืม
ทีเนี้ยเขาก็พยายามปล่อยผ่านมาตลอดยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอมาตลอดแต่ทีเนี้ยมันก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีมันก็ยังมีอยู่เป็นระลอกระลอกแบบนี้ค่ะจนสุดท้ายแล้วเขาแบบเอ๊ะเขาหาจุดสิ้นสุดของเรื่องนี้ไม่เจอเลยอ่ะจนสุดท้ายแล้วเขาคิดแบบว่าเขาคงอาจจะต้องใช้วิธีทางกฎหมายและเพื่อที่จะมายับยั้งสิ่งนี้แล้วก็ปกป้องสิทธิ์ของตัวเองต่อไปอะค่ะ
อืมเหมือนเพื่อเป็นตัวอย่างอะเนาะ
ค่ะ ใช่
นะคะ
ใช่ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดว่า ค่ะคิดว่าถ้าเกิดว่ากรณีนี้มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นผลได้อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนคดีตัวอย่างไหมคะทนายนิด้าคะ
ตัวพี่มองว่ามันน่าจะเป็นบรรทัดฐานให้กับนักแสดงหลายๆท่านนะคะเพราะว่า
อืม
คืออย่างนี้คนจะบอกว่าเฮ้ยดารา คือคนของประชาชนใช่ไหมคะจริงๆถามว่าอาจถ้าจะมองอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าเป็นที่รู้จักใช่ไหมคะแต่ถามว่าคนของประชาชนเนี่ยถามไม่ถนัดนะคนของสาธารณะอย่างเงี้ยต้องมองว่าเขาเป็นคนสาธารณะหรือคนของประชาชนในบริบทไหนเขาเป็นผู้แทนราษฎรหรือเขาเป็น ผู้ทรงศีลอย่างพระเจ้าอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นคนของประชาชนถือเป็นบุคคลสาธารณะได้แต่ว่าเขาเป็นคนในบริบทที่เขาคนไปกราบไหว้บูชาจะต้องครองสมณเพศโอเคเขาจะมีเรื่องพวกอย่างนี้ไม่ได้แต่ว่าดาราเนี่ยเป็นคนสาธารณะในบริบทที่สร้างความบันเทิง ที่อะไรให้กับสังคมคุณก็วิจารณ์ไปสิว่าเอ๊ะการแสดงเขาไม่ดีเลยหรือเอ๊ะทำพิธีกรแบบเอ๊ะอันนี้ยังต้องปรับปรุงนะยังแข็งไปยังอะไรก็ว่าไปสิเราไม่ได้ว่าอะไรถูกต้องไหมแต่ว่า
ค่ะ
เราจะมาถือว่าเธอเป็นคนของวิจารณ์ฉันสามารถจะพูดถึงเธอในแง่ไหนก็ได้ครอบจักรวาลอย่างนี้ไม่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยในวันเนี้ย
อืม
ตัวทนายเองตัวพี่นิด้าเองก็จะพยายามพิสูจน์ให้เห็นเพื่อเป็นบรรทัดฐานกับ น่าจะเป็นวงประโยชน์กับวงการของบันเทิงด้วยนะคะว่าเอ๊ะเท่าไหน limit ไหนที่ว่าเราวิจารณ์ได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมาย อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าตั้งอยู่บนความสุจริตนะคะติเพื่อก่อยังไงเนี่ยจะไม่เป็นความผิดในเรื่องของการหมิ่นประมาทอยู่แล้วแต่ถ้าเลยจุดนี้ไปที่ว่าไม่ใช่ติเพื่อก่อเนี่ยอย่างเช่นว่าเอ๊ะแต่งตัววาบหวิวเซ็กซี่ก็ตามบริบทของเนื้องานหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ตามบริบทในสิ่งที่เขาไปแต่บอกว่าเอ๊ะโอ้โสเภณีหรือเปล่าขายหรือ
โอ
โอ
เปล่าอย่างนี้ไม่
้
้
ใช่ละอย่างนี้ไม่ใช่ละเกิน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเกินเบอร์ไปมาก
ค่ะ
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 คุณทนายขาอ่ะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยหลายๆคนเขาก็มุ่งไปที่คุณแต้วนะคะแต่ก็มีข่าวออกมาว่าไม่ใช่แล้วนอกจากจะเป็นนางเอกวิกพระรามสี่แล้ว
ค่ะ อืม
พี่ทนายนิด้าพอจะแอบใบ้ๆสักนิดได้ไหมคะว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงบอกตัวย่อได้ไหมคะ
โอ้โห ใบก็รู้เลยแหละ <laughs> จริงๆจริงๆชาวเน็ต
ถ้าใบก็รู้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> จริงๆชาวเน็ตก็คลำมาถูกทางกันมากค่อนข้างเก่งเลยล่ะค่ะคือแบบแค่อ่านจากแคปชั่นจากโพสต์ที่โพสต์ไปในเพจนะคะแค่ โพสต์สองโพสต์ทุกคนสามารถเดาอนุมานได้ว่าเป็นใครอย่างเงี้ย
อ่า
ถือว่าเก่งมากแล้วก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็แต่ในส่วนของเรื่องความชัดเจนอย่างเงี้ยก็อยากรอให้ตัวน้องออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะถ้างั้นขออนุญาตพูดคำใบ้ถ้าเกิดว่าใช่ก็ว่าใช่ไม่ใช่ก็ว่าไม่ใช่นะคุณทนายนะ ใช่นางเอกที่เพิ่งเปิดตัวแฟนใช่ไหมคะ
ใช่นางเอกที่ปึ้งไม่ใช่
เอาอย่างนี้ตอนนี้ในโซเชียลที่คนกำลังคลำเดาทางกันถ้าไม่ใช่คุณแต้วตอนนี้มีคนเดาถูกเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มีคนเดาถูกเยอะอยู่ค่ะ
โอ้
ก็น่าจะไปที่ทิศทางเดียวกันก็ต้องมาลุ้นอีกทีว่า
ค่ะ
อืม
ผลสรุปจะเป็นอย่างไรนะคะ
ค่ะค่ะ
สรุปตอนนี้คือยืนยันตรงนี้นะคุณทนายนะไม่ได้แค่ขู่เอาจริงเนาะ
เอาจริงค่ะทำฟ้องอยู่ค่ะตอนนี้
โอเคค่ะ
โอ้
ก็
ค่ะ
รอติดตามผลกันต่อไปยังไงวันนี้ขอบคุณที่มาอยู่ในสายกับเรานะคะคุณทนายนิด้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
คือคุณทนายก็พูดถูกนะคือปัจจุบันนี้คนเราสามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ใครอะไรยังไงก็ได้แต่ว่าบางทีมันต้องอยู่บนบรรทัดฐานของความพอดีอย่างเช่นพูดถูกอ่ะถ้าวิจารณ์ในเรื่องของความพิธีกรวันนี้ไม่ดีวันนี้ดีบอกได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าล่วงล้ำไปถึงบุพการีหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็แรงไป
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ มันควรจะมีขอบเขตในการวิ่พากษ์วิจารณ์คือจริงๆแบบเราไม่ควรที่จะไปด่าไปว่าใครโดยที่แบบเขาไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช เนาะอย่ารุนแรงเลยพวกเราอ่านแล้วเราใจหาย
ค่ะ
<laughs> คุณผู้ชม
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ดิ้งดิ้งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย